ปกติแล้วผืนป่าที่อยู่ใกล้กับหมู่บ้านก็จะมีทั้งพระธุดงค์ที่เข้ามาปักกลดและพรานต่างถิ่นที่เข้ามาล่าสัตว์ให้เห็นอยู่เป็นประจำไม่เคยขาดอยู่แล้วซึ่งแต่ไหนแต่ไรมาก็ไม่เคยมีเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์ร้ายๆอะไรเกิดขึ้นแต่เมื่อเกือบ2 เดือนที่แล้วเมื่อมีพระธุดงค์เฒ่ารูปหนึ่งเข้าไปปักกลดใกล้กับหมู่บ้านก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นมาเริ่มแรกจากสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านเริ่มหายไปทีละตัวสองตัวผ่านไปไม่ถึง2 สัปดาห์หลังจากที่สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านเริ่มล่อยหลอก็กลายเป็นว่ามีชาวบ้านหายตัวไปอีกคนโดยไม่มีใครพบเห็นร่องรอยหรือว่าเศษซากกระดูกทั้งของคนที่หายตัวไปและสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านที่หายไปก่อนหน้านั้นพรานหลายคนที่อยู่ในหมู่บ้านต่างก็ลงความเห็นกันว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของเสือโคร่งที่น่าจะหลุดลอดออกมาหากินจากป่าลึกทุกครั้งที่พากันเข้าไปหาล่าสัตว์ก็มักจะหาร่องรอยของเสือโคร่งไปด้วยแต่ก็ไม่มีใครพบเจอแถมยังมีพรานที่เข้าไปล่าสัตว์หายตัวไปอีกคนทำให้ชาวบ้านเริ่มพากันหวาดระแวงมากขึ้นพรานบางคนก็ยังไปขอบอกให้พระธุดงค์ท่านออกไปจากป่าเสียแต่พระธุดงค์เฒ่ารูปนั้นก็ปฏิเสธแม้จะได้ยินว่ามีอันตรายจากเสือที่เข้ามาหากินพระรูปนั้นกลับเก็บสัมภาระอัฐบริขารเดินลึกเข้าป่าไปอีกต่างคนก็ต่างหาวิธีเอาตัวรอดก็เลยไม่ได้สนใจพระธุดงค์เฒ่ารูปนั้นอีกกาลเกตพรานสาวรุ่นใหญ่วัย35 ปีซึ่งก็เป็นหนึ่งในพรานของหมู่บ้านที่หากินอยู่ในผืนป่าเช่นกันช่วงที่เกิดเรื่องราวว่ามีสัตว์ป่าและชาวบ้านหายตัวไปที่คาดกันว่าน่าจะเป็นฝีมือของเสือโคร่งนางกาลเกตก็เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่หลายครั้งแต่ก็แคล้วคลาดไม่เคยพบเจอกับมันแม้แต่ครั้งเดียวอาจจะด้วยนอกจากฝีมือที่แกมีอยู่พอตัวแล้วแกก็ยังมีวิชาอาคมที่แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายติดตัวอยู่มากจากการถ่ายทอดมาจากปู่และพ่อของตนเองที่แกไม่มีผัวเหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆก็ด้วยลักษณะท่าทางของแกจะเหมือนผู้ชายมากกว่าหญิงจากความห้าวหาญไม่กลัวสิ่งใดทั้งสิ้นแต่ภายในใจลึกๆของแกก็เป็นเหมือนหญิงสาวทั่วๆไปเมื่อคืนหลังจากที่แกเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าออกมาก็เจอพรานหมู่บ้านเดียวกันที่ออกมาจากผืนป่าเช่นกันทั้งสองพูดคุยกันถึงได้รู้ว่าพรานผู้นั้นเข้าป่ามา2 คนแต่อีกคนที่นั่งห้างอยู่ไม่ไกลกันมากนักรุ่งเช้ามากลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อหาร่องรอยจากรอยเท้าที่อยู่ใต้นั่งห้างกลับพบว่ามีรอยเท้ามากกว่า1 คนซึ่งนอกจากพรานที่หายตัวไปก็จะมีอีกคนหนึ่งซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นใครพากันหายตัวไปที่ไหน แต่ทั้งสองก็ยังคาดเดาอะไรไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เลยต้องพากันเดินเท้ากลับเข้าหมู่บ้านในที่สุดกลายเป็นข่าวว่ามีพรานหายตัวไปอีกจนได้และพรานผู้นั้นก็ไม่ได้ย้อนกลับออกมาจากป่าอีกเลยทำให้นางกาลเกตรู้สึกสงสัยอะไรบางอย่างจากการที่เคยได้ยินได้ฟังมาจากปู่และพ่อของตนเองอยู่บ้างเกี่ยวกับเรื่องราวลึกลับอาถรรพ์หลายอย่างที่มีอยู่ในผืนป่าอย่างหนึ่งนั่นก็คือเสือสมิงเกือบ2 เดือนที่มีคนหายไปหลายชีวิตคาดเดากันว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของเสือแต่ถ้าหากว่านางกาลเกตคาดการไม่ผิดมันคงได้กลายเป็นเสือสมิงไปแล้วและรอยเท้าที่พรานคนนั้นบอกมันก็คงสามารถเปลี่ยนร่างเป็นคนมาหลอกล่อเอาเหยื่อไปกินได้แม้จะไม่รู้ว่ามันเอาเศษซากของเหยื่อไปทิ้งไว้ที่ไหนผ่านไป3 วันนางกาลเกตก็ถึงเวลาที่จะต้องเข้าไปล่าสัตว์อีกครั้งก็เลยแบกปืนสะพายย่ามเดินดิ่งเข้าไปยังผืนป่าที่ไม่ได้เข้าไปนานมากแล้วไม่แน่ว่าอาจจะมีโอกาสได้เจอกับไอ้ลายพาดกรหรือไม่ก็ไอ้ลายเสือสมิงนั่นจะได้จัดการกับมันเสียทีเดียวระหว่างที่เดินเท้าเข้าไปยังผืนป่านั่นก็มีความรู้สึกแปลกๆมีกลิ่นเน่าเหม็นโชยมาตามสายลมเป็นระยะระยะแต่เมื่อเดินตามเข้าไปหากลับไม่พบสิ่งผิดปกติเห็นมีเพียงแค่ขอบเหวเล็กๆอยู่หลังก้อนหินขนาดใหญ่ที่มีต้นไม้สูงใหญ่บดบังอยู่เมื่อเดินไปชะโงกดูถึงได้มองเห็นเศษซากโครงกระดูกอยู่ใต้นั้นซึ่งเป็นทางลงไปไม่ลึกมากนักน่าจะเป็นเศษซากโครงกระดูกที่ถูกเสือโคร่งลากมากินทั้งของคนและสัตว์เลี้ยงที่หายตัวไปนางกาลเกตเข้าใจว่าไอ้ลายนั่นหากว่ามันเป็นเสือสมิงหรือไม่ก็เสือโคร่งธรรมดาทั่วๆไปยังไงเสียมันก็ต้องลากเอาเหยื่อมากินอยู่บริเวณนั้นอีกก็เลยตัดสินใจที่จะปีนขึ้นไปมัดห้างอยู่บนต้นไม้บริเวณนั้นซึ่งในผืนป่าแถบนั้นก็มีพระธุดงค์เฒ่าที่เข้าไปปักกฎอยู่ด้วยโดยที่นางกาลเกตหรือแม้แต่พรานหลายคนก็ไม่มีใครรู้มาก่อนเมื่อมัดห้างเสร็จก็นั่งกินข้าวห่ออยู่บนนั้นทั้งมื้อเที่ยงและมื้อเย็นรวมเป็นมื้อเดียวกันดวงอาทิตย์ก็เริ่มพลุบพ้นหายจากยอดไม้ลงไปความมืดก็เริ่มลงมาปกคลุมอย่างรวดเร็วพร้อมกับสรรพสิ่งที่อยู่ในผืนป่าแถบนั้นก็กลับเงียบสนิทไม่มีแม้แต่เสียงสรรพสัตว์ให้ได้ยินตั้งแต่ช่วงบ่ายมาแล้วจนเมื่อป่าแถบนั้นมืดมิดสนิทลงแม้แต่เสียงจิ้งหรีดเลไลก็ไม่มีพากันกรีดร้องให้ได้ยินนางกาลเกตสัมผัสได้แล้วถึงความผิดปกติค่อยๆล้วงเข้าไปเอากระสุนในย่ามออกมามีกระสุนอาคมจำนวนหนึ่งที่ปู่ได้ทิ้งเอาไว้แกเคยใช้สยบเสือสมิงซึ่งเป็นพรานหมู่บ้านเดียวกันมาแล้วในอดีตครั้งนี้มันก็คงจะแสดงความเข้มขลังที่ไม่ได้ต่างกันนางกาลเกตเปลี่ยนกระสุนอาคมใส่เข้าไปในลำกล้องค่อยๆหักลำท่ามกลางความเงียบสนิทได้ยินเพียงแค่สายลมหวีดหวิวกระทบกับใบไม้ ขณะที่กำลังนั่งรอให้แสงจันทร์ผ่านพ้นยอดไม้ลงมาจะได้มองเห็นอะไรต่อมีอะไรได้บ้างหูก็ได้ยินเสียงบางอย่างกำลังปีนป่ายอยู่ใต้นั่งห้างมองไม่ถนัดว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่แต่เพียงครู่หนึ่งแสงจันทร์ก็โผล่พ้นยอดไม้ขึ้นมา มองเห็นได้เต็มสายตาว่านั่นเป็นพระธุดงค์ที่กำลังจะปีนขึ้นมาบนนั่งห้างนางกาลเกตก็แปลกใจร้องถามลงไปว่าทำไมท่านถึงจะมาปีนขึ้นบนนั่งห้างของตนเองมืดมืดค่ำค่ำแบบนี้ท่านต้องมีความสำรวมอยู่บ้างพระธุดงค์เฒ่าก็บอกว่าตนเองนั้นหนีเสือมาเห็นว่านางกาลเกตมีปืนต้องป้องกันอันตรายจากเสือให้ตนเองได้พูดไปพระธุดงค์เฒ่าก็ปีนป่ายไปด้วยนางกาลเกตไม่รู้จะทำยังไงก็เลยจนใจให้พระธุดงค์เฒ่าปีนขึ้นมาหากว่ามีเสือตามพระธุดงค์เฒ่านั่นมาจริงๆก็จะได้จัดการกับมันเสียปล่อยให้พระธุดงค์ปีนป่ายขึ้นมาถึงบนนั่งห้างพอเอื้อมมือขึ้นมาจับและโผล่หน้าขึ้นมาเท่านั้นนางกาลเกตก็ถึงกับตกใจเพราะว่าดวงตาของพระธุดงค์รูปนั้นแทนที่มันจะเป็นดวงตาของคนกลับกลายเป็นดวงตาที่มีสีเหลืองรู้ได้ทันทีว่ามันผิดปกติก็เลยง้างเท้าถีบโครมเข้าที่ใบหน้าของพระธุดงค์นั่นจนร่างของพระธุดงค์เฒ่าที่ถูกถีบกระเด็นตกลงไปที่พื้นเสียงดังตบแล้วก็แหกปากร้องโอยด้วยความเจ็บปวดเมื่อเห็นว่านางกาลเกตรู้ตัวแล้วร่างของพระธุดงค์เฒ่าก็ได้เปลี่ยนไปก้มลงคลานสี่เท้าแล้วกระโจนพรวดเดียวเกาะเข้าที่ลำต้นของต้นไม้ปีนป่ายขึ้นไปอย่างรวดเร็วในร่างของเสือสมิงที่มีดวงตาสีเหลืองอำพันน้ำลายของมันหยดย้อยออกจากริมฝีปากทั้งสองข้างด้วยอาการที่อยากจะเขมือบเหยื่อสาวคิดว่าเนื้อหนังน่าจะหนุบหนับนุ่มลิ้นเมื่อเสือสมิงพระธุดงค์เฒ่าปีนป่ายขึ้นไปถึงบนนั่งห้างถึงได้รู้พิษสงของนางกาลเกตเข้าให้กระสุนอาคมที่จ่อยิงเข้าที่หัวเมื่อระเบิดตูมกระสุนก็พุ่งเข้ากลางแสกหน้าทะลุออกทางท้ายทอยของมันเป็นรูโหว่ไอ้ลายเสือสมิงสะดุ้งเฮือกร้องโอกร่างของมันล่วงพลอยตกลงไปที่พื้นเสียงดังตบเห็นมันชักดิ้นชักงออยู่เพียงแค่ครู่เดียวก็กระเสือกกระสนลากเอาหัวคลูดไปกับพื้นเพื่อจะหนีร่างของมันค่อยๆเปลี่ยนกลับมาเป็นร่างของพระธุดงค์เฒ่าตามเดิมคลานหน้าไถไปกับพื้นเพียงแค่ครู่เดียวก็ฟุบขาดใจตายอยู่ใต้นั่งห้างนั่นเองเพียงแค่ครู่เดียวก็มีเสียงหมาเห่าดังลั่นขึ้นก่อนที่มันจะพุ่งกระโจนมาถึงใต้นั่งห้างเดินเข้าไปดมๆเลียๆที่หัวของพระธุดงค์เฒ่ารูปนั้นซึ่งท่อนล่างยังเป็นเสือโคร่งที่ยังเปลี่ยนร่างไม่เสร็จหมาไอ้ดำตัวที่เข้ามาก็แหงนมองขึ้นไปบนนั่งห้างเมื่อสบตาเข้ากับนางกาลเกตที่อยู่ด้านบนดวงตาปกติของมันก็เริ่มแดงฉานเป็นเปลวไฟ ไม่รู้ว่าพระธุดงค์เฒ่ารูปนี้ไปเอาหมาที่ไหนมาเลี้ยง หรือมันอาจจะเป็นหมาของชาวบ้านที่ถูกลากมากิน และถูกพระธุดงค์เฒ่ารูปนี้ทำให้มันกลายเป็นสมิงไปด้วย ที่แปลกก็คือหลังพระธุดงค์เฒ่ารูปนี้ตายไปแล้ว อาคมต่างๆก็น่าจะสูญสิ้นไปด้วย แต่หมาไอ้ดำนี่มันยังคงเป็นสมิง ซึ่งนั่นก็หมายความว่าดวงจิตของพระธุดงค์เฒ่ารูปนี้ยังไม่สูญสลายหายไป หมาไอ้ดำสมิงยังคงแหกปากเห่าหอนเสียงดังลั่น แม้ว่ามันจะไม่สามารถทำอะไรนางกาลเกตได้ แต่แกคงไม่ปล่อยให้มันหลุดลอดหนีไปได้อีก รีบบรรจุกระสุนใส่ลำกล้องเล็งลงไปแล้วก็สับไกทันที เสียงปืนระเบิดตูมกระสุนอาคมก็พุ่งเข้ากลางแสกหน้าของไอ้ดำหมาสมิงนั่น จนหัวมันทิ่มล่างฟุบลงไปกับพื้น หัวกระจายขาดใจตายคาที่ จู่ๆร่างของไอ้ดำหมาสมิงนั่นก็มอดไหม้ถูกไฟอาคมแผดเผาจนเหลือแต่โครงกระดูก คงไม่มีทางที่ดวงจิตของพระธุดงค์เฒ่าเสือสมิงนั่นจะไปสิงสู่กับสัตว์อื่นหรือแม้แต่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อีก หลังจากฆ่าเสือสมิงเรียบร้อยแล้ว นางกาลเกตก็รีบปีนลงจากนั่งห้าง เดินออกไปจากป่าบริเวณนั้นทันที เพื่อไปหาที่มัดห้างขึ้นมาใหม่แม้ว่าจะเป็นเวลาช่วงค่ำคืน นอกจากภารกิจที่สำเร็จด้วยการฆ่าเสือสมิงแล้ว แกก็ยังต้องล่าสัตว์เพื่อเอาเนื้อหนังของมันไปเป็นเสบียงสำหรับการดำรงชีวิตต่อไป ข่าวว่ามีพรานเข้าไปพบเจอกับร่างของพระธุดงค์เฒ่า ที่มีร่างท่อนล่างเป็นเสือ ก็แพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านและพรานทุกคนถึงได้รู้ว่าพระธุดงค์เฒ่ารูปนี้เป็นเสือสมิง ต้นเหตุที่มีชาวบ้านและสัตว์เลี้ยงหายตัวไป แต่ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเป็นฝีมือของนางกาลเกต เพราะแกไม่เคยเล่าเรื่องราวนี้ให้ใครได้รับฟังเลย นอกจากลูกหลานของตนเองเมื่อกาลเวลาผ่านไปเท่านั้น